ลับมาในช่วงที่สองนะครับสำคัญเลยเลือกตั้ง เลือกตั้งจะเป็นอย่างไร แล้วหลังเลือกตั้ง เมืองไทย จะไปยังไง ดร.ดิเรกฤทธิ์เลยอย่าลืมนะครับท่านเป็นประธานสถาบันประชาธิปไตยสุจริตเพราะถ้าไม่สุจริตอย่ามาเลือกดีกว่า
ครับ <coughs> เรื่องสุจริตเนี่ยเป็นกระแสนะแล้วก็ผมคิดว่าขณะนี้อยู่ในเรื่องการเมืองทั้งหมดแหละครับแม้แต่เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
บางคนก็สงสัยว่าจะเอาคำว่าสุจริตออกไปจากรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะและคำนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก คนไทยต้องการครับ
ครับ
เพราะประเทศเราที่ล้มเหลว ในการพัฒนาประเทศและล้าหลังกว่าประเทศอื่นๆเพราะคำคำนี้แหละครับ เพราะนักการเมืองทุจริตเนี่ยครับ ตรงข้ามกับสุจริต
เป๊ะเลย
นี้ถ้านักการเมืองทุจริต ระบบราชการจะเป็นยังไงครับ
เละเลยครับ
ถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
และถ้าเป็นอย่างนี้แหละชีวิตผู้คนจะเป็นยังไงการค้าการลงทุนต่างประเทศความเชื่อถือเชื่อมั่นจะเป็นอย่างไรล่ะครับมันก็ตามมาหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น นโยบายที่สำคัญของ พรรคการเมือง นะต้องมีแน่นอนก็คือเรื่องนี้แหละครับถ้าพรรคการเมืองอะไรนะพรรคการเมืองใดก็ตามไม่ชูเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าประชาชนจะไม่เลือกนะครับ ก็เริ่มออกมาแล้วไหมครับมีเราไม่มีเทาเป็นต้น
ไม่โดน
<laughs> มี
<laughs> อันนี้ในฐานะทำข่าวนะดร.นะ
ครับ
ไม่โดนเขาต้องไปคิดใหม่
นะแล้วก็หลักการใหญ่ก็คือบางพรรคก็ชี้ให้เห็นหลักการใหญ่นะ
ฮะ ครับ
ก็คือว่าถ้าเลือกเทาจะได้ดำ
เออใช่
นะเพราะฉะนั้นต้องเลือกขาวไหมครับ
เอออันนี้เขาโดนกว่าอีกเออ
<laughs> ก็เป็นหลักการนะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ละนะครับเพราะฉะนั้น
เออ
พรรคไหนเทาดูยังไงนะผมก็คิดว่านี่แหละ ง่ายที่สุดเลยก็คือว่าพรรคไหนซื้อเสียงนะ ถ้าจะต้องให้เงินชาวบ้าน 3,000 ละแต่ตอนนี้เรทมันขึ้นละ
8,000 แล้ว
เลิกครับโอ้โห
โอ้ พอผมติดตามเพราะอย่าลืมที่นี่นักการเมืองนะสมบูรณ์ทองบูราณประเสริฐเลิศยโส
โอ้โห
โอ้ บอกร้องจ้ากันเป็นแถวเลย เขาถึงได้บอกทุนเทามาแล้วอ่ะ
นี่ใครมีเงินเยอะมากกว่าก็ต้องได้เลยครับ
ทุนเทาเข้ามาแล้ว อยากจะรับความช่วยเหลือไหมล่ะ
<laughs> วิธีแก้ก็คือ ความรู้ประชาชนต้องให้เยอะๆนะครับเพราะบางคนก็บอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยเรากลัวบาปรับตังค์เข้ามาแล้วนะไม่ไปเลือกก็ตัดแย่เลยแย่เลยนะมันจะถึงลูกถึงหลานหรือเปล่าชีวิตเราจะเจ็บป่วยโดนแช่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าทุกวันนี้ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับเพราะการไปรับเงินคนทำผิดทำไม่ดีเอาเงินมาซื้อเสียงเราขายเสียงเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันทำลายประเทศ นะครับ การที่คนเขามีเงินมาแจกเราเนี่ย มันผิดปกตินะครับ
อืม
ถูกไหมครับเป็นผู้แทนราษฎร
อืม
นะต้องอาสานะครับ
เออ
นะรายรับที่เขาได้จากสภานี่เป็นค่าตอบแทนนะ
อืม
ไม่ใช่เงินเดือนเพราะอะไรเพราะว่าที่ว่าเป็นค่าตอบแทนเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ห้ามให้คุณต้องลาออกจากทุกอาชีพแล้วมาทำอาชีพนักการเมืองเพราะฉะนั้นคุณเป็นพ่อค้านักธุรกิจนะฮะ
เออ เออใช่ ใช่ใช่ ใช่ เออ
คุณอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคุณเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างคุณยังทำหน้าที่ของคุณได้
อืม เออใช่
และอันนี้เป็นอาชีพเสริมอาชีพอาสาเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรับเงินมากนักนะที่จะ
อืม อืม
อยู่เพื่ออนาคตลูกหลานครอบครัวคุณเพราะอันนั้นคืออาชีพของคุณ
ใช่
อันนี้ก็ให้เป็นค่าตอบแทนเพื่อให้มาทำงานนะดูแลค่ารถค่าลาดูแลสวัสดิการค่าหัวอาหารเนี่ยพอสมควรค่ารักษาพยาบาลก็แล้วแต่วิธีคิดของสสหรือกฎหมายที่เรามีอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ
อืม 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 อืม
<coughs> จับตาให้ดีนะว่า <coughs> การรณรงค์ครั้งนี้จะใช้ได้หรือไม่
อืม
นะก็คือถ้าเลือกคนที่ซื้อเสียงก็ได้คนเทาๆ
อืม
ก็เท่ากับเราเลือกการเมืองสีเทานั่นเอง
อืม
นะแล้วการเมืองสีเทานะ มือของคนที่เป็นคนสีเทาเนี่ย
อืม
มือที่ไม่สะอาดเนี่ยจะมาสร้าง บ้านเมืองที่สะอาดได้อย่างไรมือที่สกปรกเนี่ยจะมาสร้างบ้านเมืองสีขาวได้อย่างไรนะครับ
อืมใช่ใช่เลยใช่เลยอันเนี้ยมือเทาจะมาสร้างบ้านเมืองที่ขาวได้ยังไงไม่มีทางและไอ้ไม่โกงเนี่ย
ครับ
เกาหลีใต้เขาว่าประเทศไทยเลยเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยไม่โกงนะ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้สู้ไทยไม่ได้เลย อืม
ก็ขณะนี้เนี่ย
อ่า
ทั่วโลกเนี่ยเขาชื่นชม
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนะ
อ่า
แค่มิติเดียวนะ
อืม
แค่เราไปถล่มไอ้สแกมเมอร์
เออ
ก็คือเราไป ทลาย แหล่งซ่องสุม
อืม
ต้นกำเนิดของการฉ้อโกงหลอกลวงคนทั่วประเทศ
อืม ทั้งโลก
เรายัง ชื่นชมได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกเลยอันนี้มิติของการทำลาย
เอ อ เออ ใช่ อืม
ของการ ขจัดพวกโกงถูกไหมครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเรา นะ ตัวเอง ด้วยเราขจัดคน โกงในประเทศเราด้วย
อืม
และเราสกัดคนโกงไม่ให้เข้ามาสู่อำนาจเราด้วย
อืม
ตรงนี้แหละครับถ้าประชาชนพิสูจน์ได้ตรงนี้ผมคิดว่าทั่วโลกนะยิ่งจะต้องชื่นชม
อืม
ประเทศไทยของเราครับ
อยากจะให้ ด็อกเตอร์ วิจารณ์หน่อยแฟนส่งเข้ามา
ครับ
บอกว่า รู้แล้ว ว่า รัฐบาลน่าจะเป็นยังไง เขาบอกง่ายแล้วเพราะพรรคประชาชนประกาศไม่รวมกับภูมิใจไทยก็แปลว่าพรรคประชาชนเอาออกเป็นฝ่ายค้านได้เลยชัวร์
ครับ
100% คุณไม่มีทางที่จะได้เกิน อย่าว่าแต่เกิน250เลยเกิน200ยังไม่มีโอกาสเลยครับอย่าว่าแต่เอา250เลย เกิน100ให้ได้ซะก่อนเถอะบรรดากูรูที่จัดรายการอย่างเงี้ยนะครับแบบผมเนี่ยหลายท่านบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจัดอันนี้ออกไปแล้วเนี่ย ภูมิใจไทยเขาเป็นตัวตั้งเลยนะฮะตั้งรัฐบาลง่ายเลย
คืออย่างนี้ ผมอยากดูความคิดพื้นฐานนะครับ
ครับ
ว่าเขาคิดยังไงว่าเขาต้องสั่งพรรคคนอื่นได้จะร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครถูกไหมครับไม่ฟังเสียงประชาชนเหรอ ไหนบอกว่าประชาชนใหญ่กว่าพรรคพรรคใหญ่กว่าคน
นี่ไง
ถูกไหมครับผมยกตัวอย่างว่าถ้าประชาชนทั้งประเทศเขายังไม่เลือกคุณให้เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ ถ้าเขาเลือกพรรคอื่นแปลว่าเขาศรัทธาใช่ไหมครับและแปลว่าคุณไม่สนใจว่าไม่ว่าใครก็ตามนะที่คุณไม่พอใจคุณจะไม่ร่วมใช่ไหมครับคุณไม่ยอมรับหรือว่าประชาชนทั้งประเทศมอบมาให้พรรคไว้วางใจให้อีกพรรคหนึ่งซึ่งไม่ใช่พรรคคุณเนี่ย
ใช่ครับ
ทำหน้าที่ใช่ไหมครับและคุณเองมีนโยบายดีๆมากมายที่ยังผลักดันขับเคลื่อนไม่สำเร็จแล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทำเนี่ยคุณไม่อยากพิสูจน์ตัวเองเหรอครับ บางทีเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปร่วมตามเจตนารมณ์ของประชาชนใช่หรือไม่ครับถูกไหมครับเก่งเรื่องอะไรก็เข้าไปทำสิใช่ไหมก็ไปร่วมสิแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ฟังเสียงประชาชนเลยคือผมจะเอาตามใจตัวเองไว้ก่อนอย่างเงี้ยผมคิดว่าอย่างนี้บ้านเมืองมันเป็นเดดล็อกนะบ้านเมืองมันแบ่งค่ายแบ่งฝ่าย
นี่ไง นี่ไง
บ้านเมืองมันจะเกิดความขัดแย้ง
นี่ไง
ถูกไหมครับ
ครับนี่แหละเขาบอกออกมาอย่างเงี้ยคำตอบง่ายเลยเพราะว่า ผู้นำจิตวิญญาณคุณบอกทีเดียวเนี่ยทุกอย่างต้องไปตามหมดเลยก็ทำให้บรรดาคนใน เจนผมเนี่ยร้องกันลั่นเลยบอกเฮ้ย14 ล้านที่กูก็เป็นหนึ่งในไปเลือกกูเสียดายเลยล่ะว่ากูไม่น่าเลือกเลยเขาที่แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนายกก็เป็นไม่ได้ประธานสภาก็เป็นไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยสุดท้ายมีโอกาสหนสองก็ดันเอาไปให้อนุทินอีกอนุทินก็เลย
อืม
smart อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็ยังไปบอกเลยว่ากูไม่รวมกับมึง มันผิดหลักการเมืองหรือเปล่าเนี่ย
ครับจริงๆแล้วการเมืองเนี่ยมันต้องปกครองด้วยเสียงข้างมากใช่ไหมครับบางที เสียงข้างมากเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นไงครับ
ครับ
ซึ่งจะออกกฎหมายได้ทำนู่นทำนี่ได้ถูกไหมครับตามใช้อำนาจรัฐได้เพราะฉะนั้นเราต้องมุ่งสู่การได้รับการยอมรับนั่นก็คือได้รับเสียงข้างมากนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ควรไปปิดประตูตายในเรื่องใดๆใช่ไหมครับและยังไม่รู้ว่าจากวันนี้ถึงวันเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยเขาจะมีข้อมูลใหม่มีความคิดใหม่ มีนโยบายใหม่ๆนะที่ยอมรับกันได้ประกาศออกมาหรือไม่อย่างไรถูกไหมครับอันนี้เราไปตีตานะไปทาสีให้คนอื่นซะหมดแล้วเนี่ยนะว่าตัวเองขาวอยู่คนเดียวคนอื่นเทาคนอื่นดำหมดเนี่ยมันก็ร่วมกับใครไม่ได้การเมืองมันก็ไม่ได้ผสมผสานการเมืองก็ไม่ได้ยอมรับคนอื่นไม่ได้เคารพคนอื่นนะซึ่งตรงนี้ความเห็นส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะที่จะให้มีการเมืองแบบนี้นะซึ่งแน่นอนล่ะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยประชาชนเขาใช้ วิจารณญาณตัดสินใจได้ครับตัวเองพูดอะไร ทำอย่างไรขณะนี้เนี่ย ก็ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นลำดับมากขึ้นนะครับนะผมก็จะดูว่าครั้งนี้จะ มากขึ้นหรือน้อยลงนะครับตามที่เขาคาดหวังไว้ซึ่งอยู่ที่เรื่องอะไรครับอยู่ที่ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ต่อ ประชาชนนั่นเองนะแล้วก็คิดว่า ยังมีเวลาอีกพอสมควรนะครับมันเหมือนกับวิ่ง100 เมตรอ่ะจริงๆแล้วไม่ไปดู10 เมตรแรก20 เมตรแรกก็ไม่ได้ใครสตาร์ทก่อนไม่ต้อง อาจจะเป็นวินาทีสุดท้ายในการเข้าเส้นก็ได้เหมือนกันและบางพรรคเนี่ยเกิดได้เพราะ กระแส เพราะออนไลน์สื่อออนไลน์สื่อดิจิตอล แต่แน่นอนสิ่งเหล่านั้นมันคือ digital footprint นะครับ และหลายเรื่องที่ทำผิดพลาดหลายเรื่องที่ไม่กล้าหาญที่จะรับผิดชอบหลายเรื่องที่ปัดความรับผิดชอบเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเพื่อคะแนนเสียงผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งสองมุมที่ประชาชนท่านจะ ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าเลือกหรือไม่เลือกอย่างไรครับ
เนี่ย แล้วเขาพิจารณาจากผลงานเพราะบรรดาพวกทำโพลเนี่ยที่ทำโพลกันจริงๆนะครับเขาพิจารณาจากผลงานแล้วเขาบอกว่าผลงาน
ครับ
ฝ่ายค้าน ถ้าไม่มีรังสิมันต์โรมจบเลย เพราะรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ทลายทุนเทาไงนี่แหละที่รังสิมันต์โรมเป็นคนไปเปิดทั้งหลายแหล่อะไรทั้งหลายเนี่ยก็มีคนเดียวส่วนคนอื่นเนี่ยที่อภิปรายเนี่ยพอจะเข้าท่าหน่อย ก็บอกว่าจะเอาเกลือทาก็ไม่ทาอย่างเงี้ย
คือผลงานต้องดูที่ความสำเร็จนะแล้วดูความทุ่มเทด้วยเรื่องการเปิดแผลวิจารณ์คนอื่นผมว่าทำได้ง่ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย รังสิมันต์โรมเปิดแผลเปิดประเด็นเปิดความเชื่อมโยงระหว่างคนสีเทาคนนั้นมาเชื่อมโยงกับการเมืองอย่างไรเนี่ยผมว่าดีไงครับประชาชนได้ประโยชน์แต่ มันควรไปให้สุดนะครับ
ใช่
มันควรไปทั้งพรรค
ใช่
ใช่ไหมครับควรยื่นฟ้องคุณยื่นตรวจสอบคุณตั้งข้อสังเกตถูกไหมครับแล้วก็ถ้ารู้อย่างนี้มีข้อมูลอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปสนับสนุนพรรคการเมืองอื่นที่เขามีความเป็นเทาอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอย่างนี้เนี่ยคือพูดอย่างทำอย่างนะครับแล้วก็เอาแต่ใจตัวไงนะครับต้องเนี่ยผมเห็นจุดอ่อนคุณแล้วนะแล้วก็ผมอยากได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นคุณต้องมาทำ MOA นะแล้วก็ทำตามใจฉันถ้าไม่ได้ตามนี้นะผมก็ไม่รับผิดชอบใครผิด ตัวเองไม่มีผิดเลยครับ กลายเป็นคุณนั่นแหละผิดนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเผลอเรียก ฝ่ายพรรคฝ่ายค้ำเนี่ยใช่ไหมฮะตอนนี้คุณอนุทินก็พูดเอง
ครับ
ก็พรรคฝ่ายค้ำให้ผมลาออกผมก็ลาออกแล้วไง แล้วจะไปว่าเขาได้ยังไงไอ้ปนี้เป็นต้นครับ
แล้วสุดท้ายมาบอกไอ้เรื่องคราวหน้าไม่เอาคุณนะเฮ้ยคุณเล่นไพ่จบแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นสำรับใหม่แล้วไม่ใช่ขึ้นสำรับใหม่กูยังจะเอาอันเก่าเล่นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
เห็นภาพนี้เห็นภาพอยู่ใช่ครับ
ใช่ไหม ขึ้นสำรับใหม่แล้วมันก็ต้องเลิกกันไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหในการเมืองนี่วิเคราะห์ง่ายเลยนะ ถ้ามีการเลือกตั้งจริงนะครับ
ครับ
วิเคราะห์ง่ายเลย ช่อง13ก็เลยเขียนแปะไว้เลยว่าอนุทิน นายกแน่แปะไว้ข้างฝาเลยเพราะว่าไอ้ผู้มีบารมีนอกระบบบอกว่าไม่เอาคุณไม่เอาเด็ดขาดไม่เอาภูมิใจไทยก็แปะเลยเขานายก นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้
ก็ยังมีตัวแปรอยู่นะครับ
แต่ว่าก็
ถ้าเกิดน้ำท่วมอีกครั้งทำไงแล้วถ้าแก้ปัญหาเหมือนเดิมทำไงอะไรอย่างนี้นะ
เอาไว้ว่าณขณะนี้หลังจากที่คุณประกาศมาเนี่ยคุณปิดประตูคุณละเนี่ย
<laughs> เอาครับใช่
แล้วก็กลับไปรวมใหม่ก็ยิ่งหนักอีกอะไปโอ้โหไปอย่างแบบว่าพูด เหมือนถมน้ำลายรถฟ้าเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหแย่นะครับ
ใช่ คือพูดปิดทางตัวเองไปซะหมดแล้วครับคือชาตินี้จะไม่ร่วมกับใครตัวเองดีอยู่คนเดียวสมมุตินะฮะแล้วการเมืองมันต้องทำงานมันต้องใช้เสียงข้างมากแล้วตัวเองไม่มีเพื่อนอ่ะนะฮะแล้วจะทำการเมืองผลักดันขับเคลื่อนนโยบายดีๆให้ประชาชนได้อย่างไรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ครับ
คุณโรมเปิดเรื่องสแกมเมอร์ตัวเองเป็นพรรคใหญ่นะ มีเงื่อนไขกับภูมิใจไทยได้ทำไมไม่ไปเป็นรัฐมนตรีดีเลยแล้วก็ปราบเลย ถูกไหมครับจับเลย เส้นสายโยงใยอย่างไรขอเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเลยได้ไหมฮะให้วิโรจน์ก็ทำสิจะจับเรื่อง
จับสวน้ำเงินเลย เอาดิ
อะไรก็ได้นะถูกไหมครับ อย่างนี้แหละเขาถึงเรียกว่าไปให้สุดตัว
มาไทยคุณเอาเลย
พูดแล้วก็ทำ
มาไทยทำเลย
<laughs>
ยึดเขากระโดงเลยให้แม่งรู้ไปเลย
ทำไมไม่ทำครับ
คนเนี้ยไม่เอาสักอัน
ไม่รับผิดชอบไงครับไม่กล้าหาญพอครับตรงนี้ก็เป็นดุลพินิจที่ประชาชนจะใช้ตัดสินใจด้วยเหมือนกันครับ
คำถามสุดท้ายเลย
ครับ
ดร.มั่นใจยังไงจะมีการเลือกตั้ง
อันนี้แหละผมจะถามท่านเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าท่านพูดเลยถามผมอยู่เรื่อยถ้ามีเลือกตั้งถ้ามีแต่ถ้าอยู่เนี่ย
ถ้าถามผมตอบผมพร้อมตอบเลยนะ
นะครับ
ผมว่า ไม่มีโอกาสเลือกตั้งเลย
โอ
เพราะว่าเอาง่ายๆเนี่ย
้
แค่ หันหลัง เข้าคูหาอะไรจำได้ไหม
ครับ
ล้มทั้งอันเลยแล้วจำได้ไหมสมัยไอ้
ครับครับ
เทพเทือกไปปิดอ่ะก็ล้มหมดอ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้แค่มาไอ้อะไรไอ้บีเอ็มมานัดเดียว ลง ใกล้ๆที่เลือกตั้ง ผมเชื่อเลยเจ้าหน้าที่มันไม่อยู่ให้ลงหรอกกูก็ไปก่อนแล้วแล้วไปแล้วหีบมันอยู่ไหนอ่ะด็อกเตอร์
อ๋อ เออหมายความว่าสถานการณ์ชายแดนเราจะจัดการก่อนมาเลือกตั้งให้เรียบร้อยไม่เกิดขึ้นอีกอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เขา ไม่มีทางครับ
อืม
ไม่มีทางแล้วเกิด
เพราะอะไรเขมรมัน
ไม่ยอมหรอกครับแล้วมันก็ปล่อยมาตุ้งเดียวขนาดนัดเดียวขนาดเองครับ
จนตรอก ครับ
ก็
ถ้าไม่สามารถจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั้งประเทศได้มันก็มีปัญหา
หน่วย ท่านเป็นนักกฎหมายมันได้ยังไง
ครับ
ผมก็ไปถาม
ก็มีทางออกเขาอยู่นิดนึงก็คือว่าก็อาจจะเลื่อนการเลือกตั้งเฉพาะเขตนั้นได้นะหรืออาจให้เลือกตั้งล่วงหน้าหรืออาจจะ วิธีการเลือกตั้งนะย้ายไปในหลุมหลบภัยหรือ <laughs> นะในบังเกอร์อะไรต่างๆแล้วแต่นี่อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับกกต.นั่นเองนะที่คุมกฎ
นักร้องเตรียมฟ้องระเบิดเลย เพราะว่ามันขัดรัฐธรรมนูญชัดเจน
อืมอืมอืม
ไอเนี่ยดันไปยังไงก็ไม่ตลอด
ครับ
ครับเพราะว่ามันต้องขัดศาลรัฐธรรมนูญต้องเอารัฐธรรมนูญเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
มันจะมาได้ยังไงอะครับไม่พร้อมกันก็ไม่ได้นะดร.นะ
ใช่แต่ว่า เราเองก็คาดหวังนะครับอยากจะให้มีการเลือกตั้งอยากจะให้รัฐบาล จัดการสถานการณ์ ความไม่สงบให้มันเรียบร้อยได้นะให้ประชาชน ผู้อพยพ 3-4 แสนคนใน7จังหวัดในนะพื้นที่ตะเข็บชายแดนต่างๆเนี่ยท่านไม่ต้องลำบากนะคิดถึงเห็นภาพนะยิ่งในคลิปต่างๆแล้วผมแทบจะน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับว่า บ้านของเราเราไม่สามารถกลับไปอยู่บ้านเราได้แล้วก็อยู่ ต้องกอดลูกตลอดเวลานะเพราะว่าไม่รู้ระเบิดจะลงมาเมื่อไหร่นะอย่างนี้เนี่ย ชีวิตเนี่ย มันขาดคุณค่าไปนะแล้วก็ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงอันนี้น่าสงสารที่สุดครับซึ่ง
400,000 คนนะ
ใช่ รัฐบาลจะต้องเห็นความสำคัญนะซึ่งแน่นอนแหละก็ว่าถ้าเกิดมันไม่เรียบร้อยจริงๆงั้นอาจจะเลือกตั้งไม่ได้อันนี้ก็มีกรณีอย่างนั้นเพียงแต่ว่าผมเองก็คาดหวังอยากให้เห็นการเลือกตั้งจะได้ไม่โทษใครต่อใครเพราะว่าถ้ามีสถานการณ์ ทหารประกาศกฎอัยการศึกนะครับแล้วก็ เว้นให้การเลือกตั้งมันยืดออกไปหรือเรื่องต่างๆเนี่ยนะมันก็จะเป็นปัญหาต่อระบอบประชาธิปไตยซึ่งบางคนก็จะหยิบยกขึ้นมาอ้างว่าอยากรัฐบาล ชั่วคราวนะ รัฐบาลที่อยู่ไม่นานเนี่ยนะเพราะว่ายุบสภารักษาการแล้ว ยุบสภาแล้วรักษาการแล้วเนี่ยยังอยากอยู่ในอำนาจยังอยากใช้ทรัพยากรยังอยากตัดสินใจนะโยกย้ายยังอยากหาผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะซึ่งมันก็เป็นความวุ่นวายภายในนะซึ่งไม่ควรจะให้เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้400,000 คนเนี่ย เขาได้รับเคราะห์กรรมนะครับ แล้วถามว่า งบที่นายกใช้ได้เนี่ยทำไมไม่ให้เขาก่อนผมดูข่าวอะไอ้ระเบิดมันไปลงที่เก็บข้าวเขาไม่หมดไม่มีอะไรเหลือแล้วพวกเนี้ยแล้วเขาจะอยู่ต่อไปได้ยังไงเราก็ไม่ได้มีการแก้เลยเช่นเดียวกันกับน้ำท่วมทางใต้เนี่ย
อืม ครับ
ไพศาลเขาโกรธนะเขาคนสงขลา
อ๋อครับ
เขาบอกโอ๊ยตายเยอะเลยไม่ตายเยอะแล้วจะเอาคอนเทนเนอร์ไปทำไมตั้ง20 ตู้อะไรเนี่ยเขาก็มีเหตุผลเขานะครับ
ครับ
แต่ถามว่าวันนี้ มันยังไม่ได้กลับมาอย่างที่บอกเลย17 วันเขาอยู่ได้15 วันปกติป่านนี้ยังเละตุ้มเป๊ะเลยอะครับ
อืมเหรอครับ
โอ้มันยังเละตุ้มเป๊ะอยู่เลยฮะ
ครับ
ก็ไม่เคยเห็นข่าวออกว่าตรงไหนกลับมาเป็นปกติแล้วครับมีแต่ขยะขยะ ก็จะอ้างว่าฝนละลอกสองตกมาอีกทีหนึ่งก็เลยลอยเต็มอ้าวเฮ้ยอย่างนี้ก็เลิกกันนะดิ
อืม ครับ ข้อมูลเหล่านี้มันต้องโปร่งใสนะครับ
ครับ
ต้องคือคนเราไม่ว่าจะเป็นใครส่วนตัวก็ตามหรือว่าในองค์กรหรือว่าเป็นรัฐบาลก็ตาม
อืม อืม
ก็มีสิ่งที่ผิดพลาดได้นะเพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าอะไรที่ผิดพลาดเราน้อมรับเราขอโทษประชาชนแล้วเราก็แก้ไขข้อบกพร่องผมคิดว่าตรงนั้นเป็นสุภาพบุรุษดี
อืม
นะแล้วก็เป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นในสังคมประชาธิปไตยที่ควรจะมีครับ
อืม อืม
ในเรื่องของความรับผิดชอบนะนั่นคือทั้งรับชอบและรับผิดนะครับผมคิดว่าตรงนี้แหละถ้าเราปกปิดข่าวเราไม่ยอมรับผิดนะเราทำทุกอย่างดีที่สุดและก็เป็นเรื่องที่เก่งกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมาถ้าให้ข่าวแบบนี้ก็ไม่ดี
อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับ ก็แหม วันนี้เขาก็ ห่วงเสี่ยหนูนะครับว่าเรตติ้งมาดีมันกำลังจะแย่เพราะบอกว่า7ขาไม่มีขาที่8ปรากฏว่าขาที่8มันเจออาชีพเก่าผมด้วยทหารเรือ
อืม นะ
ไม่ได้ไปตัดขานะฮะมันวางเหยียบอันนี้แรงมากข้อขาดเลย
ข้อเท้าขวา อืม
ขาดกระเด็นเลยธรรมดานี้ต้องไปตัด แล้วก็บอกไม่มีขาที่8แล้วพอมีขาที่8อนุทินว่าไงฮะ คอยขาที่9หรือทำอะไร
อืม อืม
ไอ้พวกที่มัน เสียขาที่8เนี่ย คุณมีอะไรให้เขาได้มาภูมิใจบ้าง
อืม
ตะลุยไปเลยหรือจะไงไปเขาได้เสียกันไปข้างหนึ่งหรือว่าถอยเลยเลิกรบอะไรก็ว่ามา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วพูดทำไมอะครับ
ครับ อันนั้นก็ผมก็อย่างที่ยกตัวอย่างบางทีบางเรื่องถ้าผิดพลาดไป ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจไม่อยากให้มีขาที่8นั่นแหละแต่เมื่อมีขาที่8แล้วก็ต้องขอโทษในความผิดพลาดและอะไรที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนะอะไรที่ตัวเองต้องปรับปรุงแก้ไขนี่ก็ต้องนะยอมรับความเห็นคนอื่นบ้างนะครับแต่ผมก็เห็นภาพก็ ชมเชยเหมือนกันนะที่เขาไปกราบศพของพลทหารที่
ครับ ครับ
เสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อคนรุ่นหลังนะทั้งที่เขาเป็นคนหนุ่มนะถ้าเขายังดูแลครอบครัวเขาได้ถ้าเขาเห็นแก่ตัวเองนะเขาไม่ต้องไปเสี่ยงอย่างนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือสู้ก็ได้แต่ว่าไม่ต้องกล้าหาญอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมมันก็มีวิธีเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าอันนี้แหละมันดึงพลังใจของคนไทยทั้งประเทศขึ้นมาได้นะอันนี้ก็ ในแง่สิ่งที่เขาทำดีผมก็ยอมรับก็ชื่นชมแต่แน่นอนเรามีทั้งมุมดีมุมไม่ดีมุมผิดพลาดได้ไงครับฉะนั้นผมคิดว่ารับฟังคนอื่นเคารพคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ ประเทศจะได้พัฒนา
ขาที่8ทหารไม่ happy แล้ว
อ๋อครับ
เพราะว่า คุณต้องนำการทหารคุณจะให้ผมตอบโต้ยังไงล่ะ
อืม
พวกมันไม่โดนเลยโดนแต่กูนี่แหละแล้วก็โดนไปเรื่อยๆแล้วมันบอกว่ากูวางเองแต่กูวางเองกูก็โดนเองแล้วพวกมันไม่โดนเลยเนี่ยดร.คิดดูทหารมันจิตใจมันจะรู้สึกยังไง
ครับ เนี่ยฮะ ครับ ครับ ไอ้ระเบิดที่วางไว้ก็มันไม่ต่างจากระเบิดที่ยิงเข้ามาหาเราถูกไหมครับมันไปวางเนี่ยเพื่อให้ไปโดนเราอยู่แล้ว
มันหนักไปเพราะว่ามันแปลว่าโดนปั๊บแน่นอนไม่พิการจะตาย
อืม ครับ
ก็จบเลยอะแต่ยิงมามันยังมีโอกาสวัวควายหมูหมาโดนไม่โดนคนก็ได้
ครับ อืม
โดนเซเว่นยังไปรอดแต่ไอ้นี่มันคนเลยนะครับไม่ใช่คนไอ้หมูเหมือมาเหยียบมันไม่ระเบิดฮะ
ครับ จริงๆ อ่าใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จริงครับในทางทหารนี่คือมันดักเก็บทหารโดยตรงถูกไหมครับอืมอืม
นะ ใช่ใช่เนี่ยเขาถึงได้อึดอัดอึดอัด
ครับ
แหม อาทิตย์หน้าค่อย โพหลังโพจะออก
ครับ
โพออกให้เรามาคุยกันใหม่
เอาเลยครับยินดีครับยินดีครับ
ดีๆเลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอบคุณดร.มากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ